มาขอคะแนนขอความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวพังงานะครับเพื่อจะช่วยพี่ชายของผมครับคุณส้มโอสุทธิโชคลงเป็นนายกอบจ.นะครับมีการเลือกตั้งอบจ.สำคัญนะครับวันที่1กุมภาพันธ์คูหาเปิดตั้งแต่8โมงเช้าถึง5โมงเย็นครับ8โมงเช้าถึง5โมงเย็นพี่ส้มโอเป็นตัวแทนของพรรคประชาชนได้หมายเลข3ครับพ่อแม่พี่น้องได้หมายเลข3ถ้าพ่อแม่พี่น้องต้องการเห็น พังงาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นก็ต้องขอคะแนนขอความไว้วางใจจากพี่น้องชาวพังงาในการเลือกนะครับเบอร์3วันที่1กุมภาพันธ์ก็คืออีก2อาทิตย์นะครับเป็นวันเสาร์นะครับคูหาเปิดตั้งแต่8โมงถึง5โมงเย็นก็ต้องรบกวนพ่อแม่พี่น้องช่วยกันลองดูครับลองพิจารณาดูว่าจะไปเลือกตั้งกันกี่โมงจะไปคูหาที่ไหนแล้วเราจะเลือกหมายเลือกอะไรซึ่งผมเข้าใจแล้วก็เคารพการตัดสินของพ่อแม่พี่น้องชาวพังงาครับว่ามีหลายเบอร์ให้เลือกแต่ในส่วนของเรานั้นผมมีความมั่นใจในพี่ชายของผมครับเคยเป็นอดีตประธานหอการค้าพังงามาก่อน เป็นกรรมการหอการค้าไทยนะครับเป็นรองนายกมาแล้วนะครับตำแหน่งต่อไปนะครับรองนายกเทศบาลนะครับต่อไปก็ต้องเป็นนายกอบจ.นะครับให้เขาได้สามารถปรบมือได้ครับพี่น้องถ้าชอบ ขอบคุณมากครับถ้า เขาเคยเป็นประธานหอการค้าพังงามาก่อนเนี่ยผมก็คิดว่าเขาจะเอาฐานความรู้ฐานความสามารถประสบการณ์ของเขาในการที่เป็นอบจ.ที่มีกองเศรษฐกิจเป็นของตัวเองเพื่อคุณภาพชีวิตและก็เศรษฐกิจฐานรากของชาวพังงาเนื่องจากว่าทั้งในอดีตที่ผ่านมาก็อยู่กับวงการท่องเที่ยวอยู่กับวงการธุรกิจในพังงามาโดยตลอดอยากเห็นอบจ.ที่เป็นการเมืองท้องถิ่นสามารถรุกกับเวทีโลกและประชาสัมพันธ์ให้ทั่วโลกมาเที่ยวที่พังงาได้ด้วยตัวเองเพราะอันนี้เป็นจุดแข็งของเขาเลยอยู่กับแวดวงธุรกิจมาโดยตลอดในอดีตที่ผ่านมาเวลาการท่องเที่ยวนี้ก็ต้องพึ่งที่รัฐส่วนกลางพึ่งที่กรุงเทพมหานครพึ่งที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพึ่งที่กระทรวงท่องเที่ยวซึ่งไม่ได้ผิดอะไรครับ แต่ในเวทีโลกที่มันกำลังเปลี่ยนไปเยอะๆกับ พังงาที่เป็นไข่มุกเม็ดงามของประเทศไทยเนี่ยคิดว่าอบจ.ที่ยึดโยงกับประชาชนโดยตรงที่ท่านสามารถเลือกเขาได้ต่อว่าเขาได้อีก4 ปีถ้าไม่ดีก็ยังเลือกเขาได้แต่ที่เป็นข้าราชการจากส่วนกลางนั้นท่านไม่สามารถที่จะเลือกได้เขาแต่งตั้งมาให้ท่านว่าใครจะมาเป็น พาณิชย์จังหวัดใครจะมาเป็นท่องเที่ยวจังหวัดแต่คนนี้เนี่ยมันใกล้ชิดกับประชาชนมากกว่าท่องอบจ.ท้องถิ่นที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยครับพี่น้อง มันคือเรื่องอะไรครับมันคือครูคลังช่างหมอ อีกทีนะครับ ครูคลัง ช่าง หมอ คืออะไรครับพี่ ครูก็คือโรงเรียนในอบจ.มีหน้าที่ทำให้การศึกษาสำหรับน้องคนนี้แล้วก็น้องคนนี้ดีขึ้นสำหรับพี่น้องชาวพังงาถูกไม่ถูก อันที่สองก็คือคลัง คลังก็คือมีหน้าที่หารายได้เข้ากับจังหวัด เพื่อที่จะนอกจากภาษีของพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ยจะเอาไปใช้ให้มันถูกต้องโปร่งใสเนี่ยก็ต้องหาเงินเป็น เพราะฉะนั้นก็คิดว่าเขาจะสามารถใช้ ประสบการณ์ของเขาในฐานะที่เป็นประธานของการค้าเนี่ยไปเชิญคนมาท่องเที่ยวโดยที่ไม่ต้องรอและสนใจนะครับ ช่างก็คือช่างเนี่ยแหละครับ ซ่อมถนนซ่อมไฟซ่อมน้ำคนนี้เป็นคนที่มีงบประมาณในการแก้ไขปัญหาครับพ่อเสร็จแล้วก็คือหมอก็คือเรื่องเกี่ยวกับสาธารณสุขในพังงาที่เวลาคนมาท่องเที่ยวเป็นนักท่องเที่ยวพังงาเขาเห็นเราเป็นสวรรค์แต่ถ้าเราเป็นประชาชนคนพังงาเวลาจะไปหาหมอที่หารพสตทีนี้ทีบางทีก็ไม่ได้รับในระดับที่มันเดียวกันกับนักท่องเที่ยว เราต้องการให้พังงาเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยว และเป็นสวรรค์ของพ่อแม่พี่น้องที่เกิดที่พังงานี้ด้วย วันนี้เรามานี่ผมมาแบบคนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเนี่ยโอ้ยมองมาจากดาวอังคารดูแล้วก็ว่าชนะยาก คุณอย่าลืมนะว่าเลือกตั้งปี 66 ผมไม่ได้สสสักเขต แต่คะแนนบัญชีรายชื่อผม 47,000 อันดับหนึ่งของพังงานะครับพี่น้องครับ แล้วคุณอย่าลืมว่าเลขาพรรคประชาชนคนปัจจุบัน เลขาติ่งพี่ชายของผมอีกคนที่เมื่อกี้ปะเหมาะก็ดีพบปะกับพ่อแม่พี่น้องนี้ก็คนพังงาอีกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าพ่อแม่พี่น้องเห็นการทำงานระหว่างนายกอบจคนต่อไปของชาติพี่ส้มโอ กับเลขาของพรรคประชาชนสามารถต่อสายกันแบบคนพังงากันเองได้พรรคประชาชนจะส่งองคาพยพมาช่วยคุณส้มโอ เพื่อที่จะทำให้พังงาดีขึ้น ทั้งประธานกรรมาธิการตอนนี้เราก็เป็นอันดับหนึ่งของสภานะครับ ประธานอันดับหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจ เรื่องเกี่ยวกับการเมือง เรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ก็ของพรรคประชาชนทั้งนั้นพรรคประชาชน ถึงแม้ว่าจะโดนยุบพรรคถึงแม้ว่าจะตัดสิทธิ์พวกผมไปสส143 คนก็พอสส243 คนครับแม่ก็ยังอันดับหนึ่งของประเทศไทย ยังเป็นพรรคการเมืองอันดับหนึ่งของประเทศไทย ที่มีทรัพยากรบุคคลอีกมากมาย ถามว่าอ้าวถ้าเลือกเบอร์3แล้วชาวพังงาจะได้อะไร เท่าที่พูดคุยกันมา เท่าที่ติดตามเข้ามาง่ายๆอย่างนี้เลยครับ อะไรที่มันดีอยู่แล้วสำหรับพังงาเขาจะพัฒนาให้ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ จะส่งเสริมอะไรที่มันเป็นทรัพยากรที่มันเป็นจุดแข็งของพังงาไม่เปลี่ยนทำให้มันต่อเนื่องทำให้มันดีขึ้น แต่อะไรที่มันพัง ในพังงา เขาจะเปลี่ยนจากพังให้เป็นปังครับ ยกตัวอย่างเมื่อกี้คุยกันว่าเห็นตรงกันอย่างนี้ไหม เขาบอกว่าเรื่องเกี่ยวกับอนุสรณ์สาวรีย์สึนามินะครับ ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว แน่นอนว่าเราต้องการที่จะให้เกียรติกับผู้ที่ สูญเสียนะครับ ให้เป็นความทรงจำที่มีแต่สิ่งดีๆที่ ให้เห็นถึงความอดทนอดกลั้นถึงการเป็นชุมชนกันของพี่น้องชาวพังงาต813ต813ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เห็นเขาบอกว่าเรือที่ถูกพัดเข้ามาตอนนั้นเนี่ยมันก็เริ่มล้างเริ่มไม่มีคนสนใจมากขึ้นผมบอกกับเขาอย่างนี้ครับผมคิดถึงที่โกเบประเทศญี่ปุ่น ตอนที่มีแผ่นดินไหวรุนแรงผู้คนเสียชีวิตมากมายตอนนี้เขาให้เกียรติผู้เสียชีวิตให้คนยังไม่ลืมให้คนได้มาเข้าใจถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับโกเบเมืองของเขากลายเป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้วนะครับกลายเป็นพิพิธภัณฑ์มีอนุสาวรีย์ชัดเจนผมไปเที่ยวโกเบผมก็ยังต้องไปให้เห็นไปให้เกียรติไปให้เกิดถึงความรู้สึกผูกพันกับคนที่โกเบ ตอนนี้เขายุบพรรคผมตัดสิทธิ์ผมไปผมต้องไปอยู่อเมริกาไปสอนหนังสือที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เป็นทรัพยากรอยู่ที่นั่นเป็น fellow อยู่ที่นั่น แวะไปนิวยอร์กนิวยอร์กก็เกิดอะไรขึ้นครับพ่อแม่พี่น้อง 9/11 เป็นอะไรที่เกิดขึ้นและผู้สูญเสียจำนวนมากมายเครื่องบินเข้า Twin Tower ตอนนี้ก็กลายเป็น memorial ขึ้นมาเพราะอะไรครับเพราะคนที่เป็นพ่อเมืองนิวยอร์กพ่อเมืองโกเบที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขายังให้เกียรติเขายังรำลึกเขายังนึกถึงเขายังเปลี่ยนเป็นโอกาสที่ทำให้ชุมชนได้มีโอกาสได้มีความผูกพันกับความสูญเสียของพื้นที่นั้น พี่โซโมเขาก็คิดอย่างนั้นกับต813เขาต้องการที่จะให้เกิดความรำลึกและความผูกพันความนึกถึงกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่แห่งนี้ ศาลาท่าช้าง ศาลา เขาช้างก็บอกว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่เคยเป็นพื้นที่ที่ใช้ประชุมได้เป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่การเรียนรู้ได้ศาลาเขาช้างก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เขาบอกว่าอยากจะขอใช้งบประมาณที่มีอยู่เนี่ยเปลี่ยนจากที่มันพังให้มันปังขึ้นมาแล้วใช้เป็นหน่วยงานที่เอาไว้ใช้เพื่อการศึกษาของพี่น้องประชาชนอันที่สามบ่อขยะที่นี่มีอยู่3ที่ถูกไม่ถูก เขาต้องการเปลี่ยนขยะจำนวนมากที่มาจากการท่องเที่ยวของพังงามีการรีไซเคิลมีการแยกขยะมีการเพิ่มมูลค่าแล้วทำให้เป็นเมืองการท่องเที่ยวที่มีความอนุรักษ์สูง เพราะฉะนั้นต813ศาลาเขาช้างและบ่อขยะอีก3ที่อันนี้เป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าที่พังงาดีอยู่แล้วเนี่ย97เรื่อง ยังเหลืออีก3เรื่องที่เขาบอกเขาอยากจะเปลี่ยนจากพังให้มันปังขึ้นมาเนี่ยก็คือ3สิ่งนี้ที่จะเป็น3แรกๆ3เรื่องแรกๆที่เขาพยายามจะทำเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องฟังแล้วนะครับอยากจะพูดคุยกับพี่ส้มโอต่ออยากจะรู้เรื่องนโยบายมากกว่าข้างหลังนะครับมี ชูมือให้ดูหน่อยครับมีนโยบายแผนพับมานะครับว่านโยบายเรื่องของรายละเอียดว่าไอ้เรื่องเกี่ยวกับรสพสตคุณจะทำยังไงเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาคุณจะทำยังไงเรื่องการคมนาคมคุณจะทำยังไงอยู่ในแผนพับหมดแล้วขอให้ทีมงานช่วยแจกให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มาอยู่ที่นี่ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องคิดว่า ขอสั้นๆเลยจบมาเลือกเบอร์3แล้วได้อะไรตอบไปเลยครับ ได้3อย่างจากที่มัน3พังก็จะเปลี่ยนเป็น3ปังอันที่1คืออนุสาวรีย์ต่อ813อันที่2ศาลาท่าช้างอันที่3บ่อขยะ3ที่เขาจะไปพัฒนาจากจุดอ่อนให้เป็นจุดแข็งให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปขอความกรุณาขอโอกาสให้พี่ชายของผมคุณส้มโอด้วยครับขอบคุณมากครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาต
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวพังงาที่อยู่ในตลาดลองแลนะครับวันนี้ประสบการณ์ รวมด้วยนโยบายที่ทำเอาไว้เพื่อคนพังงาที่สำคัญที่สุดครับวันนี้คุณพิงครับที่สำคัญที่สุดวันนี้นอกจากพร้อมเรื่องประสบการณ์พร้อมเรื่องนโยบายแล้วเนี่ย ยังมีอีกพร้อมหนึ่งครับก็คือความพร้อมของประชาชนครับวันนี้ประชาชนมีการตื่นตัวทางการเมืองประชาชนมีความเข้าใจทางการเมืองและก็เห็นใจพรรคประชาชนพรรคก้าวไกล ผมไปมาทุกที่ครับ ผมไปพบลงพื้นที่ทุกทีครับไปถึงพ่อแม่พี่น้องบอกว่าลูกโทรมาแล้วหลานโทรมาแล้ว น้องโทรมาแล้วพี่โทรมาแล้วบอกว่าไอ้ไส้นายกสมโอครับ ให้ไส้ซ่อต่อเขตทีมพรรคประชาชนทุกเขตมีการสื่อสารหัวคะแนนธรรมชาติช่วยเราหมดเลยครับวันนี้มีการส่งสัญญาณอยากช่วยเรา สวัสดีครับเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งสวัสดีครับโกลีสวัสดีครับ สวัสดีครับโกลีขอบคุณมากกับผม
ขอให้โชคดีขอให้โชคดี
ได้ครับ ครับผมวันนี้ จับมือหน่อยสัมผัสหน่อยสัมผัสหน่อยโอเคครับ โกลี
คุยด้วยกันเพื่อจะพังงา โอเคขอบคุณมาก
ครับ